เราจะมาทำความรู้จักกับ Glide ครับ เทคโนโลยีที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนโลกการเดินทางของผู้พิการทางสายตาไปเลยก็ได้
และนี่แหละครับ คือจุดที่เทคโนโลยีอย่าง Glide ก้าวเข้ามา มันคืออุปกรณ์นำทางอัจฉริยะที่ใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องแรกของโลกเลยนะครับสำหรับผู้พิการทางสายตา
แล้วที่มันน่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือเรื่องราวเบื้องหลังครับ เพราะว่าผู้ก่อตั้งคุณแอมอสมิลเลอร์เนี่ยท่านก็เป็นผู้พิการทางสายตาด้วยตัวเอง เขาเล่าว่าผมสูญเสียการมองเห็นในช่วงอายุ ยี่สิบ และต้องรับมือกับการเดินทางอย่างอิสระทุกวัน โอ้โห คือประสบการณ์ตรงแบบนี้แหละครับ ที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดเทคโนโลยีที่เข้าใจปัญหาอย่างแท้จริง แล้วมันทำงานยังไงนั่นแหละครับ หลักการมันง่ายมากเลยครับ คือผู้ใช้เนี่ยยังเป็นคนคุมเกมอยู่ แค่ดัน Glide ไปข้างหน้านิดเดียว แล้วล้อที่มีมอเตอร์เนี่ยมันจะช่วยเลี้ยวให้เองเลยครับ คือเรายังควบคุมทุกอย่างได้เต็มที่ แต่ไม่ต้องมาคอยพะวงเรื่องการหลบหลีกอะไรต่างๆ เองแล้ว
ดูการทำงานของมันนะครับ พอ Glide มันเจออะไรขวางข้างหน้าปุ๊บ มันจะบังคับล้อให้เลี้ยวหลบไปเองอย่างนุ่มนวลเลย แล้วก็จะพากลับเข้าเส้นทางเดิมให้แบบอัตโนมัติ
แต่มันไม่ได้ทำได้แค่หลบนะครับ เราสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย แค่พูดว่า find the door หรือหาประตู Glide ก็จะสแกนสภาพแวดล้อมรอบตัว แล้วนำทางเราไปที่ประตูให้ทันทีเลยครับ
นี่ยังไม่หมดนะครับ ความสามารถของมันยังรวมไปถึงการพาข้ามทางม้าลายอย่างปลอดภัย หรือแม้แต่การตรวจจับของที่อยู่สูงระดับศีรษะ ซึ่งปกติเป็นอะไรที่ท้าทายมาก คือมันช่วยลดเวลาเรียนรู้การเดินทางด้วยตัวเอง จากที่อาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีๆกับไม้เท้าขาว ให้เหลือแค่บ่ายวันเดียวเท่านั้นเองครับ
ศักยภาพที่มันน่าทึ่งขนาดนี้ของ Glide เนี่ย นี่อาจจะเป็นอนาคตของการเดินทางอย่างอิสระสำหรับทุกคน เพราะโลกเทคโนโลยีไม่เคยหยุดเดิน และคุณจะไม่พลาดทุกเทรนด์กับ Talk ยี่สิบสี่